ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนนะสามวิธีนะคะ หาตัวเองให้เจอเร็วที่สุด นี่อันนี้เป็นต้นเฟื่องฟ้านะคะ อยู่หน้าห้องนอนครูเองสวยไหมสีชมพูหวานมาก นี่นะคะอ่าใครเข้ามาแล้วทักทายกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนิดนึงนะคะ ภาพดีไหมเสียงดีไหมได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ โอเค อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาดูพาเที่ยวบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นที่ครูจะไลฟ์หัวข้อนี้เนี่ยเพราะว่า มีหลายคนบอกว่าอยากจะมาทำออนไลน์นะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำเรื่องอะไรดีนะคะ หาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหมาะกับเรื่องอะไรใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็จะเอาคำตอบมาให้นะคะ ตอนนี้เพราะว่า ถ้าคุณหาตัวเองไม่เจอ <laughs> คุณก็ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นยังไง เพราะมันก็ การรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองเป็นยังไงมันก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ ของการที่ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรก็ตามแต่มันมันเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบไลฟ์สไตล์ของตัวคุณเองนะคะโอเคโอ้โหใครเข้ามาแล้วมั่งเท่สวัสดีค่ะพี่แฟงสวัสดีค่ะ คุณปอปัดสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะโอ้มากันเร็วมากเลยสวยไหม อ่านี่ก็เป็นต้นเฟื่องฟ้านะคะอยู่หน้าห้องครูนะคะหน้าห้องนอนอันนี้ก็เป็นห้องนอนของครูนะตอนนี้เขาก็มี แม่บ้านนะคะมาปิดม่านรอละ ให้เข้านอนให้เข้าบรรทมนะคะ <laughs> คืนนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านนะคะ ภาพไม่ค่อยชัดหรอเสียงโอหรอ มีภาพชัดไหมของคนอื่นภาพชัดไหมคะ ของคนอื่นภาพชัดไหมช่วยครูเช็คหน่อย เสียงชัดแต่ภาพนี่ไม่แน่ใจใช่ปะไหนลองคอมเมนต์มาดิหลายๆคนว่าภาพชัดหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าภาพไม่ชัดมันก็ไม่น่าดูนะคะถ้าภาพไม่ชัดเดี๋ยวออกก็เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนสัญญาณใหม่ ภาพชัดเสียงชัดครูสวยมากโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวนี้มาหูวิวสวยสุดๆเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์สอน ฮ่านี่คือหน้าที่พักของครูนะคะตอนเย็น สวยเนาะ มีทั้งสวนให้ดูแล้วก็มีทั้งทะเลให้ดูด้วยนะคะโอเคอ่ามา ระหว่างนี้ไปช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ชัดหรอ เป็นช่วงๆอ่าเดี๋ยวแป๊บ ไม่ค่อยชัดอ่ะชัดยัง โอเคไหมคะ โอเค อ่าโอ้ช่วยกันแชร์ใหญ่เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะมารีบสอนก่อนก่อนที่แสงจะหมด โอเคอ่ะขั้นที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่งในการหาตัวเองให้เจอนะไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะก็คือ เอ่อบางทีเนี่ยถ้าครูบอกคุณว่า ให้นั่งเขียนถึงสิ่งที่ตัวเองชอบคือขั้นแรกคุณต้องรู้ว่าคุณชอบอะไรถูกปะเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่อยากจะมาทำออนไลน์เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราชอบนะคะเราถึงจะมีความสุขกับมันแต่ทีนี้เนี่ยพอบอกว่าให้ทำในสิ่งที่ชอบบางคนก็จะนึกไม่ออกว่าอ้าวตัวเองชอบอะไรนะคะ ถ้าให้นั่งคิดถึงสิ่งที่ชอบเนี่ยมักจะคิดกันไม่ออกทีนี้วิธีการเทคนิคของมันเนี่ยก็คือให้คิดจากสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้นะคะก็เขียนออกมาถ้าให้ให้นึกถึงสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราจะนึกออกเยอะมากกว่านะก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ขีดเส้นไว้ตรงกลางนะคะข้างซ้ายเนี่ยเขียนสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบลงไปอย่างเช่น ไม่ชอบไม่ชอบเดินทางไปทำงานนะคะไม่ชอบที่จะต้องเข้าออฟฟิศนะคะไม่ชอบที่จะรับเงินเดือนเพราะว่าอยากได้เงินเดือนเยอะๆนะคะไม่ชอบรับคำสั่งอ่าไม่ชอบเจอคนเยอะๆนะอันนี้เราก็เขียนต่างๆที่เราไม่ชอบลงไปเวลาให้เราเขียนสิ่งที่เราไม่ชอบลงไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราชัดเจนใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยทางฝั่งขวามือเราก็มาเขียนว่าเฮ้ยแล้วไอ้ที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยอย่างเช่น เราเอ่อ เราไม่ชอบเดินทางไปทำงานแปลว่าโอเคเราอาจจะชอบทำงานแบบอยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งที่เราไม่ต้องไปเดินทางเราไม่ชอบเจอคนเยอะๆอ่ะแปลว่างานของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นงานที่ไม่ต้องไปเจอกับคนเยอะนะคะเป็นงานที่ ไม่ต้องพบปะผู้คนเหมือนอย่างครูเนี่ยครูไม่ค่อยชอบเจอ เจอตัวคน แบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยเยอะๆครูก็จะเลือกที่จะทำในส่วนของออนไลน์นะคะหรือว่า ไม่ชอบที่จะ เป็นพนักงานประจำก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะอันนี้ก็จะช่วย ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ หาตัวเองเจอได้ง่ายขึ้นนะคะก็เริ่มต้นเขียนจากสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละเราไม่ชอบอะไรก็ให้เริ่มต้นจากสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอันแรกนะคะเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยพอเราได้มาเป็นขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมพอเราเขียนได้เสร็จปุ๊บฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เราไม่ชอบฝั่งขวาคือสิ่งที่เราชอบจากนั้นเนี่ย ให้เอาไอ้ฝั่งขวาเนี่ยสิ่งที่เราชอบเอามา ทดลองทำนะคะเอาสิ่งที่เราบอกว่าเราชอบเนี่ยเอามาทดลองทำเพราะว่าบางทีเนี่ยเราคิดว่า เราน่าจะชอบนะ แต่พอถึงเวลาทำจริงๆนะคะลองทำดูแล้วกลับกลายเป็นว่าเราไม่ชอบมันเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยขั้นตอนของการทดลองเป็นสิ่งสำคัญที่ให้ ที่ทุกคนควรจะต้องทำนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราได้แต่คิดว่าเออเราอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นบางคนบอกว่าอยากเปิดร้านกาแฟบางคนอยากมีร้านอาหาร บางคน อยาก อยากจะอะไรเดีย อยากจะทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆพอได้ทดลองทำจริงๆแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้ทำแล้วเนี่ยมันไม่ชอบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราน่าจะชอบนะคะ ทีนี้วิธีการเดียวที่จะรู้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราเนี่ยน่าจะชอบ จะรู้ได้ว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วเราจะอยู่กับมันได้จริงหรือเปล่าก็คือการทดลองทำดังนั้นพอเราเขียนได้แล้วฝั่งขวาถึงสิ่งที่เราชอบใช่ไหมว่าเออเราอยากทำอะไรเราชอบอะไรให้ทดลองทำมันเลยและให้รีบทดลองทำด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณจะได้มีเวลาเวลาที่คุณได้ทดลองทำมันแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณก็จะได้เลิกจากมันได้เร็วแล้วก็ไปทดลองสิ่งอื่นเข้าใจปะวิธีการเดียวคือการที่เราจะรู้สึกว่าเราชอบไม่ชอบคือมันอยู่ที่ความรู้สึกไงดังนั้นเมื่อเราเนี่ยไม่ได้ทดลองทำเราก็จะไม่รู้นึกออกไหมคะมันคือมันคือความรู้สึกดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงมือทำไปแล้ว เข้าใจปะ ดังนั้นคุณจะรู้ได้ว่าคุณชอบสิ่งนั้นหรือไม่ชอบสิ่งนั้นมันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่คุณเนี่ยลองไปลองทำมันก่อนเหมือนอย่างเช่นครัวนี่เนี่ยโอ้โหอยากเล่นเซิร์ฟมากเลยเป็นความฝันฝันมาหลายปีมากเลยนะว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟมากเลยจะเล่นให้เก่งเลยพอถึงเวลา มีทั้งเงินที่จะไปเล่นได้นะคะมีทั้งเวลาที่จะไปเล่นได้ พอไปเล่นเข้าจริงเล่นได้สองครั้งไม่เล่นแล้วเพราะว่าไม่ใช่ไม่ชอบเข้าใจปะทีนี้ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยถ้าครูฮันนี่เนี่ย ยังไม่ได้ทดลองมาเล่นเซิร์ฟนะคะก็ยังจะอยู่ในใจอย่างนั้นนะไม่รู้ต่อไปกี่ปีว่าเอ้ยฉันอยากเรียนเซิร์ฟฉันอยากเล่นเซิร์ฟจังเลยนะคะพอมาถึงเวลาอ้าวได้เล่นเข้าจริงกลายเป็นว่าเราไม่ชอบเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะแล้วก็คิดว่าฉันน่าจะชอบสิ่งนี้ให้ทดลองทำมันไปเลยพอคุณทดลองแล้วคุณจะรู้ว่าคุณชอบหรือว่าคุณไม่ชอบอันไหนที่คุณไม่ชอบคุณจะได้เลิกแล้วก็ไปทดลองสิ่งใหม่เข้าใจไหมคะเนี่ยเป็นวิธีที่ ขั้นตอนที่สามก็คืออันไหนที่คุณทดลองแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคุณก็ให้ไปเริ่มทดลองสิ่งใหม่ที่มันอยู่ใน list ของคุณในรายการที่คุณเขียนไว้อะว่าอะไรบ้างที่คุณชอบนะคะแล้วก็ให้คุณทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายอะคุณจะเจออันไหนที่มันใช่ตัวเองมันเป็นตัวคุณเวลาที่คุณทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสนุกกับมันนะคะคุณมีความสุขเหมือนกับเวลาที่ทำไปแล้วเวลามันก็ผ่านไป เหมือนไม่ได้ทำงานอะมันเป็นเวลาแบบอุ้ยแป๊บเดียวหมดวันแล้วหรออารมณ์มันจะเป็นแบบนั้นนะคะอ่าวันนี้ก็มาบอก สั้นๆนะคะถึงสามวิธีในการหาตัวเองให้เจอก็ ลองเอาไปปรับใช้นะคะสำหรับใครที่ คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะหรือว่าอยากจะเริ่มต้นมีอาชีพใหม่ๆนะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะ มีปัญหาด้านการงานใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเริ่มทำอาชีพใหม่อะไรแบบเนี้ยก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะสิ่งที่คุณจะเลือกทำมันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความสุขด้วยนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเราจะมีความสุขได้ก็คือต้องทำสิ่งที่มันเป็นตัวของเราเองจริงๆนะคะดังนั้นก็ลองเอาวิธีที่ครูบอกไปนะไป อลองใช้ค้นหาตัวเองกันดูนะคะแล้วก็ได้ผลยังไงก็มาบอกให้ครูรู้ด้วยว้าวมีคนส่งดาวมาให้ด้วยขอบคุณนะคะ โอเคอ่ะวันนี้ก็มาสอนสั้นๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อันนี้ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะที่หน้าห้องพัก ข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะจะเป็นทะเลนะคะอันดามันก็เป็นหาดกำมะลาเดี๋ยวครูให้ทุกคนดู อ่าสวยไหม อ่านี่นะคะเขาก็จะมีเป็นสวนมีดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำจากหน้าห้องนี่เป็นวิวจากหน้าห้องนอน นี่ อยากมาไหม ช่วงนี้นะคะใครอยากจะมาเที่ยวภูเก็ตมาเลย เพราะว่าทุกอย่างราคาดีงามมากอยู่ภูเก็ตคุณภาพชีวิตดีกว่าอยู่กรุงเทพเยอะเลย นะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่ภูเก็ตคุณภาพชีวิตดีกว่าอยู่กรุงเทพเยอะมากดูดิดูบ้านหลังใหญ่ในราคาที่ประหยัดมากแทบจะไม่น่าเชื่อนะคะ โอเค อ่ะไปแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะใครอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากจะให้ครูมาสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย